สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจะพาไปทริปสั้นๆ ยังน้ำตกสาริกากันครับ ทั้งนี้ก็เพื่อไปสำรวจและซ้อมมือถ่ายภาพแลนด์สเคปกันนะครับ น้ำตกสาริกานี้อยู่ในเขตตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดและสวยที่สุดในจังหวัดนครนายก ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เมื่อขับรถมาถึงประตูทางเข้าเขตน้ำตกให้ตรงเข้าไปอีกประมาณ สองร้อย เมตร ระหว่างทางก็จะมีร้านขายอาหารตั้งอยู่เรียงราย ใครไม่ได้ห่อข้าวมาก็อุดหนุนได้ครับ เมื่อให้จอดรถบริเวณที่ทางกรมอุทยานจัดไว้ให้จอดฟรีครับ นั่นคือเลี้ยวซ้ายตรงด้านหน้ารีสอร์ทใหญ่นะครับ ถ้าจอดข้างนอกจากตรงนี้อาจเสียค่าจอดนะครับ ทางเข้าน้ำตกให้เดินทะลุผ่านรีสอร์ทไปจนสุดทาง ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทครับน้ำตกสาริกาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีทั้งหมด เก้า ชั้น ความสูงประมาณ สองร้อย เมตร ปริมาณน้ำเป็นไปตามฤดูกาล วันนี้อยู่ในช่วงกลางหน้าฝน มีน้ำพอสมควรนะครับ แต่จะมีมากสุดช่วงปลายฤดู คือประมาณเดือนกันยาถึงตุลาคม วันนี้ก็มาเที่ยวเพื่อซ้อมมือถ่ายภาพแลนด์สเคปและธรรมชาตินะครับ ก็มาถึงประมาณบ่ายสองโมง ก็มานั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ รอเวลานะครับ บริเวณด้านล่าง เพื่อให้ถึงเวลาบ่ายแก่ๆ เพื่อให้ได้สภาพแสงพอที่จะถ่ายถ่ายภาพได้บ้างนะครับ ก็ได้ภาพที่พอดูได้ไม่กี่ภาพนะครับ และเนื่องจากว่าเป็นวันธรรมดาจึงมีนักท่องเที่ยวน้อย ใครที่ไม่ชอบความแออัดขอแนะนำให้มาวันธรรมดากันนะครับ หลังจากถ่ายภาพเสร็จแล้วก็เดินลงจากน้ำตก นะครับ ก็ได้มีโอกาสทักทายพูดคุยกับ คนที่ชอบถ่ายภาพด้วยกันนะครับ ขึ้นไปถ่ายภาพน้ำตก นะครับ ก็แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นเกี่ยวกับการถ่ายภาพกันพอหอมปากหอมคอนะครับ จากนั้นก็แยกย้ายกันไปนะครับ ก็ ติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ